เอาเชิญ
ค่ะ จากคุณกิตกิติกรนะคะ สอบถามเรื่องการทำกัวซาในผู้ป่วยที่ทานยาสลายลิ่มเลือดครับ กัวซาแล้วเป็นรอยช้ำเหมือนไปชนอะไรมาดังภาพ ควรทำกัวซาต่อหรือไม่ครับ
ผู้ป่วยที่เป็นที่ทานยาละลายลิ่มเลือดหรือเกล็ดเลือดน้อยอาจจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษหน่อย นะ หนึ่งเราก็ไม่ทำกัวซาก็ดีเช็ดเนื้อเช็ดตัวเอาก็ปลอดภัยกว่าคือผู้ป่วยที่ทานยาละลายลิ่มเลือดเลือดก็จะไหลออกได้ได้ง่าย นะหรือว่า ผู้ป่วยที่มีลิ่มเลือดน้อยอยู่แล้วเนี่ยนะความแข็งตัวของเลือดมันน้อย นะผู้ป่วยชนิดนี้นี่จะมีพิษในร่างกายเยอะจนทำลายเม็ดเลือดแล้วก็ชีวิตพยายามดันเอาพิษออก แล้วบางทีมันจะดันเอาพิษออกเยอะเกินไป มันทำให้ชีวิตดันเอาพิษออกเยอะเกินไป นะ ชีวิตดันเอาพิษออกเยอะเกินไปจนเรานี่มันไม่สามารถที่จะนะควบคุมได้พลังชีวิตมันไม่สามารถที่จะควบคุมได้ บางทีชีวิตมันดันเอาพิษออกเยอะเกินไปมันก็ไม่สบายได้เหมือนกัน นะ ถ้าให้ดีหนึ่งเราไม่เสี่ยงที่จะทำกัวซา สอง ถ้าเราจะทำกัวซาเพราะเราเกิดความไม่สบายขึ้นหนึ่งนะถ้าดีสุดเนี่ยเราไม่เสี่ยงเลยเราไม่ต้องทำกัวซาเลยเราใช้วิธีอื่นหรือจะกัวซาด้วยผ้าก็ได้เช็ดก็ได้ นะ หรืออันที่สองเราอยากดูว่ากัวซาเนี่ยถูกกันหรือไม่ถูกกันกับเรา ไม่ได้หมายความว่าทำไม่ได้หรอกถ้ามีความรู้จริงๆตามหลักพุทธะ นะ มันมีทั้งทำได้และทำไม่ได้ ถ้าขูดแล้วสบาย แสดงว่าทำได้ กับผู้ป่วยผู้นั้นผู้นั้นแสดงว่าช่วยระบายพิษได้ดีได้เหมาะได้ดี แต่ถ้า ทำแล้วไม่สบายนั่นแสดงว่าไม่เหมาะ เพราะฉะนั้นลองทำดูบางจุดอยู่หยุดเท่านั้นก็พอแล้วถ้าอยากจะลองก็ลองบางจุด ที่มันไม่สบายลองทำไปดู นะถ้าเราทำแล้วมันสบายขึ้นนะแปลว่ามันถูกกันถ้าเราทำแล้วมันไม่สบายแปลว่ามันไม่ถูกกัน นะอย่างนี้เป็นต้น ถ้ามีความจำเป็นต้องทำ นะก็ให้ดูความสบายเป็นหลัก ถ้าสบายก็ทำถ้าไม่สบายก็ไม่ทำ หรือถ้าเราคิดว่ามันเสี่ยง คิดว่ามันเป็นความเสี่ยง เราไม่ทำก็ดีกว่า นะถ้าเราคิดว่าเออถ้าแบบนี้เราเราทานยาละลายลิ่มเลือดอยู่ นะหรือว่าเรา นะเรามีเกล็ดเลือดที่มันต่ำอยู่เราก็ไม่เสี่ยงดีกว่า อันดับแรกเราไม่เสี่ยงสองถ้ามันมีความจำเป็นว่าโอ้โหมันทรมานมากใช้วิธีอะไรก็ไม่หายอยากจะลองกัวซาดู อย่างนี้เป็นต้นนะเราก็ลองลองดูก็ได้นะลองค่อยๆทำอย่าไปทำเยอะทำน้อยๆไปดูก่อนว่าสบายไหม อ่าถ้ามันสบายเราก็ทำถ้าไม่สบายเราก็ไม่ทำ นะอย่างคนไข้ เอส แอล อี ก็ตามคนไข้ไหนคนไข้ไหนก็ตามนะถ้า เออมันมีความเสี่ยงที่จะ คือทำแล้วไม่สบายนะ นะถ้าทำไปแล้วไม่สบายแล้วก็ไม่เอาถ้าทำแล้วสบายแล้วก็เอา เพราะฉะนั้นแต่ละคนไม่เหมือนกัน พระพุทธเจ้าตรัสว่าถ้าสบายจะหายโรคเขาก็ช่วยระบายพิษแต่ถ้ามันไม่สบายแปลว่ามันไม่ถูกกัน มันอาจจะเกิดการโอ้โห พิษมันเยอะแล้วมันจะกลูออกมาเลยบางทีมันกลูออกมามากเกินไปแล้วมันระบายออกไม่ทันนี่แย่เหมือนกัน นะมันแย่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นผู้ป่วยที่ไม่ทำยาเม็ดเลือดเม็ดหลัก จะใช้ยาแผนใดๆก็ตามจะใช้แพทย์วิถีธรรมหรือจะใช้ยาเสริมแบบแพทย์วิถีธรรมหรือวิธีการอื่นๆในโลกนี่เสี่ยงมาก ผู้ป่วยที่ไม่ทำเม็ดเลือดเม็ดหลักนี่เสี่ยงมากเลยนะ เสี่ยงมากๆเลยที่จะเกิดอาการ แพ้ได้หรือว่าจะเกิดอาการอันตรายได้ เพราะบางทีหนึ่งมันกดโรคไว้ตรงนั้นสองบางทีมันก็จะฝากพิษออกอย่างนี้เป็นต้นนะมันมีทั้งจะฝากพิษออกตรงนั้นตรงนี้มากเกินไปจนมันระบายออกไม่ทัน แล้วมันจะเกิดเป็นโรคจุดนั้นจุดนี้ขึ้น เสี่ยงมากอันตรายมากเลยหนึ่งทั้งกดโรคไว้ มากขึ้นมากขึ้นเพิ่มพิษเข้าไปมากขึ้นสองถ้าเปิดทางระบายพิษมันก็จะ พิษก็จะวิ่งออกมากเกินไปจนอันตราย มากวิ่งออกมากเกินไปนี่ก็คือพิษวิ่งออกตรงนั้นแล้วกลูไปออก ไปออกตรงนั้นมากแล้วมันออกไม่ทัน พิษไปค้างไว้อะมันไม่ใช่ออกหรอกมันกลูไปออกช่องไหนช่องไหนก็แล้วแต่ที่มันจะวิ่งออกแล้วมันออกไม่ทันอ่ะมันจะอันตราย เพราะวิธีที่ปลอดภัยที่สุดในการดูแลสุขภาพต้องเริ่มต้นโดยเม็ดเลือดเม็ดหลัก เริ่มต้นในเม็ดเลือดเม็ดหลัก แล้วนอกนั้นจะใช้แพทย์วิถีธรรมหรือใช้ ตัวเสริมอื่นใดตัวเสริมของพวทหรือวิธีเสริมอื่นใด ก็จะปลอดภัยมากขึ้นอะไรที่ถูกกันก็จะดีขึ้นเร็ว อะไรที่ไม่ถูกกันก็จะ ปลอดภัย เพราะมันมี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกเกินร้อยคุ้มครอง และจะรู้ได้เร็วว่ามันไม่ถูกกันมันไม่สบาย แล้วก็จะหยุดได้เร็ว จะมีระบบประสาทที่ดี มีจิตวิญญาณที่ดีระบบประสาทที่ดีน่าจะแก้ไขได้ดี